เต้ยมานี่ดิผิวตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
สวยจริงไหมอะลองดิ
วินเก่าสวยกว่าอีกอ่ะ
อันนี้เละ
อ้าวขวัญมาเข้ากับพวกเราดิ
ขวัญ ขวัญมาเข้ากองกับพวกเราสิ
ไม่เอา
มาเถอะไม่ต้องทำก่อนครูไม่ว่าหรอก
หันหน้าหน่อยดิ
มาเถอะ
เฮ้ย ทำอะไรวะ ทำไมชอบก็อย่าบังคับกันสิ เห็นไหมขวัญหน้าเสียหมดแล้ว
เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับพวกนายอ่ะ
เกี่ยวสิ ขวัญก็เพื่อนเราเหมือนกัน อีกอย่างขวัญก็ไม่ได้สนุกด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
คุณครูสั่งงานไม่ใช่ให้มาเล่นนะ
ขวัญโอเคไหม ถ้าไม่โอเคมาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเราก็ได้นะ
เมื่อเช้าเซ็งมากเลยอ่ะเรื่องนิดเดียวขวัญทำเป็นสำออย
จริงอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเราคิดแล้วมันดูออกได้เลยว่ะ
จริงงั้นถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องเอาคืน
มา
เฮ้ยจริงดิ
เออมันแน่อยู่แล้วอ่ะ
แกดูคอมเมนต์นี้ดิตลกมากอ่ะเฮ้ยตลกจริงอ่ะตลกมากเลยอ่ะ
ใครเป็นคนทำวะ
นั่นสิ เอารูปพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
อ๋อ ต้องเป็นยายสองคนนั้นแน่เลย
ไม่น่านะกับพวกเราพอว่าแต่ถ้าสองคนนั้นทำกับขวัญแบบนี้จะใจร้ายเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเรามานะ
เฮ้ยแกดูคอมเมนต์พวกนี้ดิอะไรจะโลกขนาดนั้น
ก็นั่นน่ะสินึกว่าอยู่ในการ์ตูนดิสนีย์
แล้วทั้งหมดนี้พวกเธอเป็นคนทำใช่ไหม
เปล่านะ
โล่งอกไปที อย่างน้อยก็ไม่ใช่พวกเธอ เราอะเสียใจมากๆเลยนะ กับภาพหลุดในเฟซอะ ถ้ายิ่งลบ ยิ่งรายงาน มันก็ยิ่งโผล่ขึ้นมา แถมยังมีคนมาหัวเราะเยาะเราอีก
ก็ปกติแหละถ้าคนเขาไม่เก็บไปจำอ่ะเขาก็ลืมของเขาเองกันนั่นแหละ
ก็ใช่ คนอื่นน่ะอาจจะลืม แต่เราอะไม่ลืมไง เราอะก็อยากจะเป็นคนที่มีความสุขนะ แบบไม่สนใจอะไรเลยอะ แล้วก็อยากจะเป็นคนที่เข้มแข็งนะ แต่ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้น ขอแค่อย่าให้ทุกคนใจร้ายกับเราก็พอ และพวกเธอล่ะ ใจร้ายกับเราไหม
การกลั่นแกล้งกัน ไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือในโลกออนไลน์ ล้วนแต่เป็นปัญหาที่สร้างปมในใจให้ผู้ถูกกระทำเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นปัญหาที่มีอัตราเติบโตสูงขึ้นในทุกๆปี
แน่เลย ไม่น่านะกับพวกเราเพราะว่าแต่ถ้าสอง
อะไรแล้วมันหัวเราะนะ
ไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ อยากไปอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยชอบไม่อยากว่าเขา